ราทิตย์ครับพี่น้อง มาพ้อโชคพ้อลาภก้อนบักใหญ่หนึ่งเต่ายักษ์ นี่ครับ อยู่อนุสาวรีย์ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ หรือว่าพ่อขุนจาง กลางเท้าครับ เนี่ยครับ เต่าใหญ่ครับพี่น้อง ฮะ บ่รู้ว่าโอ้โชคลาภเด้อ ผู้ใดผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้อง แจ้งมาถ่ายพี่เลย นี่ครับ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ โชคๆมันหมานเด้อ <laughs> เฮ้ย บ่ค่อยเห็นเลยครับพี่น้อง แม่เคยลีขออุ้มเนี่ย โอ้ ว้า โอ้ยให้อุ้มชมบารมีเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเบ้ย เฮ้ยขนคิงลุก <laughs> เนี่ยครับ ไปแล้วผลไปเท่าทั้งผล นี่นะครับ มื่อนี้ได้มีโอกาสมาไหว้นะครับเนาะกำลังจะครับ เดินทาง ลงไปทำงานทำมาหากินให้เก่า เลยแวะมาขอพร พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะครับ อยู่นครไทยนะครับ ตอนนี้ครับ นะครับ บรรยากาศ โดยรอบ ข้างๆจะเป็นแม่น้ำนะครับเนาะ มาชมความงามความสง่า นี่เป็นอนุสาวรีย์ สวยงามครับ มาเบิ่งใกล้ๆองค์เพิ่นทั้งสวยงาม ทางขึ้นทางลง สี่ด้านนะครับเนาะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้พี่นี่ก็ ฝากไว้สักนิดละ เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า กับการเดินทางผมนะครับ เจอกันนะครับผม ฮ้อยวันพันโลสวัสดีครับ